อืม ดีดเป็นเหมือนกันนะเนี่ยดีดขึ้นลงขึ้นลงแบบ Teacher ไฮเลนสิ อืม อ่า
พี่ทำอะไรอ่ะ
พี่ยิงปืนพร้อมเล่นกีตาร์ไป
พี่ยิงปืนไล่พ่อเหรอ
เนี่ยไม่ใช่หรอกพี่ยิงปืนเล่นปัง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  <laughs> อ่ะดีดดีดดีดเอาเพลง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you ต้องระวังครับเพราะมันแหลมคม
Happy birthday แต่ต้องระวังไหม ล่ะ ยิงตัวเอง
<laughs> พี่ยิงตัวเองไปซะแล้ว
ยังหัวไปหมดเลย
เป็นหัวไปหมดเลย
อะไรเข้าตัวนี่มีไว้ทำอะไร
มีดไว้เล่นเฉยๆครับ
แต่
เป็นของเล่น
ตะกอนมันเป็นปืนอะ
เนี่ยที่หนู
มันอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างปลายปืนนะครับ
ไหนอะ
นี่ปืนตัวนี้มันหักไปแล้วมันพังไปแล้ว
มันพังไปแล้วครับ
ใช่
ครับผม
ครับผม หนักไหม อืม โอ้
คืออะไร Happy birthday to you นี่มันคืออะไร
Happy birthday
อ่ะ นี่มันคืออะไร
Happy birthday มันคือดินเบาเขาครับ
เนี่ย ดินเบา เล่นได้เลยครับผม
อืม
ผม
เออใช่
แต่มันไม่ต้องเล่นมันเลอะเทอะ
นี่เลยพี่
เวลาพี่เอาไปติดหูเล่นพร้อม มันก็จะเลอะเทอะ
ใช่ พี่เล่นรถไฟก็ได้นะรถไฟรางรถไฟพี่ต่อรางรถไฟเลย
อ่ะพี่เอาไปเก็บให้พร้อมปะ
ไม่ใช่พี่นั่นน่ะเท่ากันนั่นแหละ <laughs> อนุบาลหนึ่งเหมือนกัน
1/1 1/1มา
พี่คอปเตอร์อยู่ชั้นหนึ่งทับอะไรครับ
1/2เหรอ
พี่คอปเตอร์อยู่ชั้นอะไร
หนึ่ง หนึ่งทับ
อนุบาลหนึ่งทับอะไรครับ
1/1เหมือนกันไหม
สงสัยมีห้องเดียวเด็กกล้าหรอก
ไป
<laughs>
เล่นข้างนอกกัน
เล่นข้างนอกกันน่ะ
เฮ้
พี่พร้อม
เข้ามาสิ
เออ
มาพ่อเอากีตาร์ให้พ่อมา
<laughs>